วันนี้จะชวนทำสบู่กันนะคะ อ่า เราก็เตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะคะ นี่โซดาไฟใส่ลงไปในน้ำ โซดาไฟต้องใส่ลงน้ำเท่านั้นนะคะ ห้ามเอาน้ำมาเทใส่โซดาไฟนะ ไม่งั้นจะระเบิดเลยนะคะ สี่สิบองศา น้ำมันนะคะ อุ่น น้ำมันควรจะเป็นสักสี่สิบ
เหม็นอะ
เหม็นที่ไหน
เหม็นจริง
อืม เรายังไม่ได้ใส่น้ำหอมไง แม่ไม่ได้ซื้อมา เดี๋ยวรอบหน้าแม่ซื้อน้ำมันหอมระเหยมาด้วย โอเคไหม อ่ะ ตอนนี้เราเป็นสบู่ธรรมดาไปก่อน อันนี้คืออะไรคะเชฟพีค
สบู่ที่เราเพิ่งทำไปเมื่อก่อนนาน
โอ้โห ไหนดูสิคะรูปอะไรคะอันนี้
ดอกไม้
ไหน อันนี้เป็นสบู่ เอ่อ ถ้าแม่จำไม่ผิดน่าจะเป็นสบู่น้ำมันมะพร้าวนะคะ อ่ะ
ไปวาง
จะไปลองล้างใช่ไหม โอเค
น้ำก่อนเลย
ใช่ เมื่อกี้เราเข้าบ้านมาเราล้างน้ำล้างมือยัง ยัง อ่ะ ได้ล้างพอดีเลย อ่ะ ล้างดูสิ อุ๊ย ฟองเนียนละเอียดไหมคะ ถูให้ทั่วๆเลยค่ะ ถูโควิดทำไงคะ ล้างมือแบบกลัวโควิดต้องทำไงคะ อืม อ่ะ
เปิดน้ำให้หน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะลูกค้า อ่ะ ดูสิคะ หอมไหมคะ
หอมค่ะ
เยี่ยมเลยเนาะ สบู่เราทำเองดีไหมคะ
ค่ะ นี่ค่ะแม่ลองล้างดูสิ
แม่ล้างแล้วค่ะ เดี๋ยวรอบต่อไปเราทำแบบใส่น้ำหอมด้วยเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามารีวิวกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย